สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ มีอัปเดตครับผม เราไปดูกันว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้างนะ แต่ก่อนอื่นรับของก่อน นี่ครับ อัปเดตนะครับผม อัปเดต Notice อันนี้เขาอันเก่ามั้งใช่ไหมวันที่ 8 เดือน 6 Maintenance Revival High Debis นะครับผม 169 นะครับผม Mega Man Event นะ อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่แล้วนะ มี Mega Man Event Happy Roulette นะครับผม Dive Festival นะครับ 4 Pick Up นะครับผม นะเราไปดูกันว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับผม Dark Code Elemental Pack แล้วก็รูดเรื่อง Setting อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ต้องสนใจ อีกคลิปอีกอันนึงคือ Guild System Follow Up นะครับผม ก็จะมีการพัฒนากิลรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับว่า rank แต่ละ rank มี maximum เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ rank B นะ ก็จะมีอยู่ที่ 25 คนนะครับผม Reward Mission Difficult ก็อยู่ 1-5 ดาว ก็สุ่มมานะครับ ก็จะมีการใช้มีการอธิบายตัวละครเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ มีการอธิบายตัวของ ระบบกิล Maintenance Complete วันนี้ก็จะมี Highway Bridge นะครับผม ได้ Arc Cracker นะครับ แล้วก็ 169 Mega Man Capsule ครับ แจกฟรีนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูในนี้ก่อนดีกว่า นี่ 1,000 กับ 5,000 ไม่มีของใหม่นะ ยังมีของเดิมนะครับ กิจกรรมนี่ครับ แจก Arc Iron Ball นะครับผม ก็น่าสนใจนะได้ของฟรีดีกว่า อันนี้ผมยังไม่ได้แลกเลยนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยนะ เดี๋ยวไปแลกให้หมดๆดีกว่านะครับผม จริงแจกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก ก็ เรียกว่าเก็บๆไปนะครับผม อีก 96 อันก็ อีก 16 อันเอาอะไรดี 16 อันเอานี้แล้วกันฮะ ได้ตั้ง 8,000 เนี่ย คุ้มจัด เหรียญรหัสลับนะครับ ตอนนี้ผมมี 1,440 แต่ก็ไม่ได้อยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษนะ มา Hunter Lucky Token นะครับผม Hunter Token Lucky สิพูดผิด มารับของแล้วก็ สปินเล่นสักทีหนึ่งก่อนครับ โอ้โห โชคดีจัดได้ 300 เมตร ห้องวิจัยก็รับตรงนี้ไปครับ วิจัย 9 มีอะไรอัปเดตไหม ไม่มีนะตอนนี้ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรตรงนี้นะ โอเค หมดแล้ว ไม่น่ามีนะครับ แข่งความเร็วผมก็เล่นไปแล้ว ด่านใหม่ก็ไม่มี ตัวนี้ดีบล็อกผมก็เล่นวันละสัปดาห์ละครั้งพอ โอเค ไปดูกิจกรรมดีกว่า นี่ Highway Blitz นะครับผม มีแบบท้าดวลกับแบบปกติด้วยนะครับ ซึ่งรางวัลเนี่ยก็จะแจกเป็นคูปองกิจกรรม ให้เราไปซื้อของตรงนี้นั่นเอง ในกติกาก็จะมี นี่ครับ ดร.ไลท์นักต่อสู้นะครับผม มีตัวจิ๋วนะครับ แล้วก็มี Arc Iron Ball ทั้งนั้นเราต้องถือ Arc Iron Ball นะครับผม ไปกาชาก่อนดีกว่า เราตอนแล้วต่อสู้จำกัดเวลานะครับ ตัวนี้ควรจะเปิดเลยนะ Super Forte มันเก่งมากนะครับ ควรจะใช้แคปซูลเสริมแกร่งการันตีตัวละคร หรืออาวุธ S 1 อัน โอ้โห คุ้มมากๆ จะต้องใช้ตัวของเติมตังค์นะครับผม อันนี้แจกฟรีใช่ไหม น่าจะแจกรายวันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรา169กันอีกทีครับว่า 169 แจกอะไรนะครับ เคลียร์ตรงนี้ได้ครับ โอเค อันนี้แคปซูลฮันเตอร์แสงดนตรีอาวุธ ในเฟสไม่มีนะ 169 ไม่มา โอเค เราไปสุ่มด็อกเตอร์ไลท์ดีกว่า 1,000 เม็ด ถ้าได้หยุดเลย ถ้าไม่ได้ ก็หยุดดีกว่า ขี้เกียจเปิด ไม่เอาอะ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ นั้นได้เฉย ด็อกเตอร์ไลท์ คือในจักรวาล X ผมจะได้ทุกตัวเลยอะ จริงๆนะเนี่ย นี่ด็อกเตอร์ไลท์ผู้สอนวิชาฮาโดเคนให้กับ X ครับผม นี่ ไม่คิดว่าจะได้เฉย คือมันก็เกลือมา 2-3 ครั้งติดกันแล้วครับ มันเหมือนเป็น loop ว่า ถ้าเราเกลือใน loop นี้อีก loop หนึ่งมันจะได้ครับ เนาะตลกดีเหมือนกัน โอเคครับ ไปดูตัวละครดีกว่า ด็อกเตอร์ไรท์ครับผม ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง แต่การไม่คาดหวังและดันได้นี่ก็ฮาดีเหมือนกันฮะ อันนี้เดี๋ยวขี้เกียจอัพนะมันใช้เวลา โอเคครับ ไปอัพดาวก่อน skill level 1คือ ความเสียหายของบูโดฮาโดเคนเพิ่มขึ้นกับอัตราความเสียหายเพิ่มขึ้น เอาไหนดี เอาท่านี้แล้วกันฮะ ส่วนนี้อัพเลเวลด่วนนี่เอ้ยมีอัพเลเวลด่วนแล้วนี่นะนี่ไง อ๋อใช่ใช่ใช่มันปรับเวอร์ชันใหม่มาแล้วมันเขามีคนบ่นกันเยอะว่าแบบ กว่าจะกดแล้วมันเสียเวลานานมากนะครับ โอเค การ์ดยังไว้ก่อน DNA ยังไม่เปิดมา ได้ตัวเล่นแล้ว เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า มา เราใส่อาวุธที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มีนี่แล้วก็มีปืน Iron Ball แล้วก็มีนี่ครับ โอ้ยนี่ผมได้ point เยอะแน่นอนฮะ สบายแล้ว เอ๊ะมีตัว 20% ไหม ไม่มีมั้ง ไม่มีไป คุ้มแล้ว ได้ X ไม่ใช่ได้ด็อกเตอร์ไลท์นักต่อสู้มาครับผม fighter เป็นการฉลอง Street Fighter 6 หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่า Street Fighter 6 อ่ะมันมาแล้วช่วงนี้ครับ มันกำลังแบบโปรโมทอยู่นะครับผม มา มีเนื้อเรื่องไหม ไม่มีครับ ผ่านด่านสำเร็จ 400 วิ 30% ไป ฮาโดเคนกับ Space 7สมัยก่อนอ่ะ ผมมาเรียกมันว่า Space 7นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเรียก Space 7กันนะครับ แต่ด้วยความเคยชินว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยมันเรียก Space 7นะ อะไรเงี้ย ใช้อันนี้ดีกว่า ดร.ไลท์มาแบบ ไม่ใช่คนแล้วอะคือ เก่งกว่าโลจังเก่งกว่า Rockman เป็นนักต่อสู้ที่แท้จริง นะสเปเจ็ตเปอร์คิก นะครับผม แต่มันเรียกว่าเซมปูอะไรสักอย่างนะครับผมก็คือถ้าหมุนตัวเตะนะครับผม อันนี้ไม่น่ามีอะไรนะเอ้ยหลุดเกือบล่วง ก็วิ่งยาวอย่างเดียวครับผมว่าง่ายๆตรงนี้ก็ ตะลุยอย่างเดียวเจอบอสทีเดียวจบแป๊บเดียวนะครับ ตัวเนี้ยถ้าจะไม่ผิดผมว่าเคยเป็น speedrun มาก่อนหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ เหมือนจะมีฉาก speedrun อยู่มาก่อนหน้านี้ มันคับคล้ายคับคาเหมือนกัน ไม่ก็เป็นด่านท้าดวลสักด่านหนึ่งครับแต่มันไม่ยากมากไง อันนี้คือ อ๋อ spawn มอนโอเคมา นี่ไงสเปซเจ็ต จริงมันใช้คำอื่นอะแต่พอเราเล่นเกม Street Fighter 2 ครับเราจะได้ยินว่าสปักเจ็ตอะไรสักอย่างเนี่ยประมาณเนี้ย มา ต่อยทีเดียวก็ตายแล้วมันพันแมน ถึงไหม โกไลแอดพัฒนาเพื่อการต่อสู้โดยเฉพาะตึ๊ดๆๆเหมือนเดิม มาวันพันแมน เฮ้ย เอาไม่โดน สงสัยมันหยุดสุดพอดีแล้วไม่ถึง ตำแหน่งมันสุดพอดีฮะเดี๋ยวลองยิงใหม่ดิ อยู่ข้างหน้าพอดีน่าจะไม่ถึงพอดีอะ สวยงามครับผมพลาดแล้วง่ายมาก ผมคิดว่าก็น่าจะประมาณนี้เนาะให้มาฟาร์มของที่นี่กันแล้วก็เก็บ rank S เล่นทุกวันได้การ์ดไปแลกของธรรมดาตาม loop ปกติของเกมนี้ครับ จบแล้วนะครับผม ก็คิดว่ารอบนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ผมน่าจะเล่นครบหมดแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรนะครับผม ด่านก็ง่ายๆแลกของธรรมดาไม่มีอะไรครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะเล่นอะไรเดี๋ยวคอยติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะหมดแล้วเนาะ มีอะไรอีกไหมดูสิ โคออฟไม่ใช่มี เนื้อเรื่องล่ะ เนื้อเรื่องก็ยังด่าน16ยากอยู่ตอนนี้ก็18อยู่หมดแล้วนะครับผมคิดว่าหมดเท่านี้แหละไม่น่ามีแล้วที่ผมเช็คอยู่นะลองเช็คอีกรอบหนึ่ง Event Update 169 Rockman Capsule มันจะมาวันไหน X1 และ EP 6 นะครับผมได้ทุกวันอ๋อมันต้องกดไอ้นี่ อันเนี้ยต้องมาเดี๋ยวผมขอเผาที่หนึ่งก่อนแล้วกันฮะเพื่อจะไปกดเล่นๆให้ดูเนาะ คือเขาต้องเผาไอ้เนี่ยเอากระป๋องก่อน โอเคมาเรามาเปิด แคปซูลกันดีกว่า มายังเนี่ยโอเคครับ169แคปซูลการันตีครั้งที่1 S 10 ครั้ง69การันตีกับตัวละคร S เรามาเปิด169แคปซูลดีกว่าแล้วหลังจากนี้ผมจะเก็บสะสมแล้วนะครับอันนี้เปิดให้ดูครั้งหนึ่งเฉยๆนะครับว่า169มันเป็นคำว่าโลคูมังไงก็เลยเป็นคำว่า Rockman นั่นเองนะครับผมเขาก็เลยใช้คำนี้ จะอาวุธใหม่ไหมไม่ได้นะครับก็ ของซ้ำแต่ไม่เป็นไรฮะได้เก็บ point ถือว่าคุ้มค่าครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงฟาร์มโอ้โหได้เยอะมากด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงฟาร์มของนะคือถ้าใครอะครับมีตัวไอ้ตัวนี้เยอะอะเรามาฟาร์มแล้วเตรียมทำตัวละคร5ดาวไว้เลยเพราะไอ้ตัว point พวกนี้ครับมันจะได้เป็นหมื่นเลยครับผมในช่วงนี้สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ